สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการปกิณกะสาระพิธีกรรมครับเนื้อหาเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมครับในวันนี้ พ่อก็ขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการขอมิสซาและการทำบุญในบริบทของคาทอลิกนะครับ คำว่าขอมิสซานั้นอาจจะเป็นที่คุ้นเคยของบรรดาผู้ใหญ่ผู้อาวุโส แต่ว่าบรรดาเยาวชนหรือเด็กๆอาจจะเป็นคำที่เรารู้จักแต่ว่าไม่ค่อยได้ปฏิบัติกันเท่าไหร่นะครับการขอมิสซาคืออะไรนะครับถ้าพูดให้เต็มๆก็คือการขอให้พระสงฆ์ถวายมิสซาตามจุดประสงค์ที่เราต้องการดังนั้นก็เป็นสิ่งที่บางครั้งบางคราวนะครับโอกาสสำคัญเราก็ไปหาคุณพ่อนะครับแล้วก็อยากจะได้พรของพระผ่านทางมิสซาเพื่อความต้องการของเราเช่นโอกาสวันคล้ายวันเกิดหรือโอกาสที่เราต้องการพรอะไรต่างๆนะครับเราก็ไปที่วัดและบอกคุณพ่อให้ถวายมิสซาตามจุดประสงค์นั้นแก่เราและเดียวกันเราก็จะมีการถวายปัจจัยหรือเงินเพื่อบำรุงพระศาสนาจักรในการขอมิสซาเราเรียกรวมสั้นรวมๆว่าเป็นการขอมิสซาเป็นกิจกรรมหนึ่งที่คาทอลิกเราทำกันอยู่นะครับก็มีคำถามว่าในภาคปฏิบัติเนี่ยนะครับก็คือขอให้ใครได้บ้างนะครับดังนั้นพ่อขอแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกว้างๆการขอมิสซานะครับขอให้กับผู้ล่วงลับก็คือผู้ตายซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการขอมิสซาเพื่ออุทิศให้กับดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับซึ่งบางทีก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าขอมิสซาให้กับผู้ล่วงลับที่เป็นคาทอลิกเท่านั้นนะครับจากประสบการณ์โดยส่วนตัวของพ่อเองก็บางครั้งก็มีผู้มาขอมิสซาอุทิศให้กับผู้ล่วงลับที่ไม่ใช่คาทอลิกด้วยก็มีซึ่งสามารถขอได้นะครับเพราะเป็นการสร้างอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ล่วงลับผ่านทางมิสซาเพื่อจุดประสงค์อุทิศให้ผู้ล่วงลับจะได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าอีกส่วนหนึ่งเราเรียกว่าการขอมิสซาให้กับผู้เป็นหรือผู้ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่พ่อได้เกริ่นนำไปว่าก็ขอในโอกาสต่างๆนะครับเช่นวันคล้ายวันเกิดขอพรพระเพื่อโอกาสวันคล้ายวันเกิดขอพรพระเพื่อกิจกรรมสำคัญต่างๆนะครับและอีกบางครั้งเราก็เรียกว่าการขอมิสซาเพื่อแสดงถึงการขอบคุณเพราะจริงๆแล้วมิสซาก็เป็นการถวายบูชาเพื่อขอบพระคุณพระเจ้านะครับบางครั้งเราได้รับพรที่เราได้วิงวอนจากพระเป็นเจ้าแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาขอมิสซาเพื่อเป็นการแสดงถึงการขอบคุณพระเจ้านะครับบางครั้งใช้คำว่ามิสซาโมทนาคุณพระนะครับแต่จริงๆแล้วคำว่าโมทนาคุณเนี่ยไม่ได้มีอยู่ในพจนานุกรมนะครับมันเป็นคำที่เราใช้กันเองโดยติดปากเพราะคำว่าโมทนาคือการพลอยมีใจยินดีนะครับตรงนี้นะแต่ว่าถ้าให้ง่ายๆก็คือการมาขอมิสซาขอบคุณพระนะครับอันนี้ก็จะถูกต้องตามตัวอักษรแล้วก็ตามวัตถุประสงค์เลยดังนั้นการขอมิสซาก็ขอได้หลากหลายตามความต้องการต่างๆของเรานั่นเองนะครับ คำถามที่สองที่จะถามกันมากนะครับก็คือว่าแล้วต้องถวายเงินเท่าไหร่หรือบางทีก็ใช้คำว่าใส่ซองขอมิสซาเท่าไหร่นะครับอันนี้ในกฎหมายพระศาสนจักรได้ระบุไว้เลยนะครับว่าพระสงฆ์มีหน้าที่ในการถวายมิสซาตามการร้องขอของสัตบุรุษแม้จะไม่มีเงินถวายก็ตามนั่นหมายความว่าถวายเท่าไหร่ก็ได้ในการขอมิสซานะครับหรือถ้าเราไม่สามารถที่จะให้ปัจจัยก็สามารถที่จะขอมิสซาได้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นการที่ป้องกันในการหาประโยชน์จากการถวายมิสซาของพระสงฆ์ซึ่งพระศาสนาจักรเราก็เคยผ่านประสบการณ์ที่ผิดพลาดตรงนี้มาแล้วนะครับโดยเฉพาะในสมัยกลางที่ไม่ได้มีการกำหนดกฎเกณฑ์อะไรต่างๆแล้วก็ใช้ช่องทางนี้นะครับในการแสวงหาประโยชน์เป็นศาสนาพาณิชย์นั่นเองนะครับดังนั้นกฎหมายพระศาสนาจักรจึงได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าอันนี้ก็คือแล้วแต่ความสามารถนะครับซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับบัญญัติพระศาสนาจักรที่ระบุไว้ว่าให้เราบำรุงพระศาสนาจักรตามความสามารถซึ่งความสามารถของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันดังนั้นจึงกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ว่าต้องเท่าไหร่นะครับแต่ว่าบางครั้งอาจจะได้ยินว่าเอ๊ะมีการกำหนดว่า มิสซาละเท่านั้นเท่านี้อันนั้นไม่ใช่เป็นการตีราคาของมิสซาแต่ว่ากำหนดเพื่อไม่ให้มีการร้องขอมากเกินไปหรือว่ามีการมาประชันขันแข่งกันไปแต่ว่าถ้าไม่มีก็ขอมิสซาได้นะครับตรงนี้ดังนั้นง่ายๆก็คือตามความสามารถของเรานะครับอย่าเป็นภาระแก่เรานะครับและอย่าเอาค่าของราคาหรือว่ามูลค่านะครับมาเป็นตัววัดกันว่าอ๋อฉันขอมากกว่าเธอขอน้อยกว่าเพราะบางครั้งมีการเปรียบเทียบกันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไม่ใช่เรื่องของทางศาสนาแล้วครับเป็นเรื่องหน้าตาทางสังคมซึ่งต้องพึงระวังเป็นพิเศษเลยนะครับดังนั้นตามกำลังความสามารถของคนนั้นเขามีมากก็เป็นเรื่องของบุคคลนั้นนะครับเรามีกำลังเท่าไหร่เราก็ทำตามกำลังของเราเพื่อจะได้ไม่นำการขอมิสซานั้นมาเป็นเรื่องของ หน้าตาและไม่ใช่เรื่องของอามิสสินจ้างนะครับเงินที่ถวายนั้นเป็นเงินที่บำรุงพระศาสนาจักรนะครับไม่ใช่ค่าจ้างเพื่อให้พระสงฆ์นั้นถวายมิสซาให้กับเราเพราะว่ามิสซามีคุณค่ามากกว่าที่จะมาตีเป็นมูลค่าเงินทองได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พ่ออยากทำความเข้าใจกับพี่น้องเอาไว้ด้วยดังนั้นตรงนี้เกณฑ์ก็คือตามกำลังความสามารถของเรานะครับ และมีคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าอ้าวถ้าขอมิสซาเนี่ย เราเป็นเจ้าของมิสซานั้นใช่ไหมนะครับแล้วถ้าสมมติเราไปร่วมมิสซาที่เป็นมิสซาที่ถูกขอโดยคนนั้นคนนี้แล้วมิสซาที่เราร่วมนี้ไม่ใช่ของเราใช่ไหมนะครับอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจว่ามิสซานั้นมีพระพรของพระเจ้านะครับที่ล้นเหลือไม่มีใครสามารถที่จะเป็นเจ้าของมิสซาได้เพียงแต่ว่าเราขอให้พระสงฆ์ถวายมิสซาเพื่อจุดประสงค์ของเราในขณะเดียวกันมิสซานั้นก็มีจุดประสงค์เพื่อผู้ที่มาร่วมทุกคนด้วยดังนั้นแม้เราไปร่วมในมิสซาที่มีผู้ขอตามจุดประสงค์แล้วก็ตามจุดประสงค์ของเราในการร่วมมิสซาของเราเองก็ได้รับพรจากพระตามจุดประสงค์ของเราด้วยนะครับและเดียวกันพ่อก็อยากเสริมว่า การขอมิสซานั้นที่เคยบอกว่าไม่ใช่เป็นการจ้างพระสงฆ์เพื่อทำหน้าที่แทนเรา เมื่อเราขอมิสซาแล้วถ้าเราสามารถไปร่วมได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับแต่ถ้าเราไม่ไปร่วมไม่ได้ก็คือพระสงฆ์ก็จะทำหน้าที่แทนเรานะครับแต่จะดีกว่าถ้าเราขอมิสซาด้วยแล้วเราสามารถไปร่วมในมิสซานั้นได้ด้วยเพราะตัวเราเองก็จะได้อยู่ณ ในมิสซานั้นด้วยนะครับและสิ่งหนึ่งที่ได้เกริ่นไว้ตอนต้นก็คือเรื่องของการทำบุญในพระศาสนาจักรคาทอลิกหรือว่าในบริบทของคาทอลิกนั้นงั้นการทำบุญของเราเนี่ยนะครับในคาทอลิกนั้นก็เป็นสิ่งที่เราเองก็มีแนวคิดในเรื่องของการแบ่งปันโดยเฉพาะเรื่องของการปฏิบัติกิจเมตตาการแสดงความรักดังนั้นการทำบุญในมุมมองของคาทอลิกเราเนี่ยนะครับก็คือ เราไม่ได้ทำเพื่อจะหวังบุญแต่เพียงอย่างเดียวแต่เราทำเพื่อเราจะได้แบ่งปันเราทำเพื่อเราได้เป็นการแสดงความรักของเราต่อเพื่อนพี่น้องต่อสิ่งที่อยู่รอบตัวเราดังนั้นตรงนี้จึงเป็นหัวใจสำคัญของการทำบุญนะครับ ซึ่งการทำบุญนั้นผลบุญนั้นไม่ได้ขึ้นกับมูลค่าที่เราทำก็เหมือนกับที่พระเยซูเจ้าได้แนะนำให้กับศิษย์ของพระองค์ที่เปรียบเทียบกันระหว่างเศรษฐีมาทำบุญด้วยเงินเหรียญที่มีมูลค่ามากกับหญิงม่ายที่มาทำบุญด้วยเงินที่มูลค่าน้อยนิดแล้วพระเยซูเจ้าถามว่าสองคนนี้ใครได้บุญมากกว่ากันครับปรากฏว่า หญิงที่ทำบุญด้วยเงินเพียงน้อยนิดได้บุญมากกว่าเพราะว่าการทำบุญนั้นจะเริ่มจากเจตนาเจตนาที่ดีแล้วก็ ความบริสุทธิ์ใจในการกระทำแล้วก็ทำด้วยการที่เขาพยายามทำด้วยจิตใจที่ผ่องใสอันนี้จะทำให้สิ่งที่ทำแม้นบางครั้งเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยก็จะได้ผลบุญที่มากกว่าได้รับการยอมรับที่มากกว่านะครับดังนั้นจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่าแต่ว่าในบางครั้งบางคราวเราเองก็มักจะไปติดยึดกับค่านิยมทางโลกนะครับไปดูที่กิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ไปดูที่มูลค่าที่มากมายแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเออบางครั้งเปรียบเทียบกับกิจกรรมที่บางทีเล็กน้อยครับหรือว่ามูลค่าที่เล็กน้อยแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันด้อยค่าแต่จริงๆแล้วพระเป็นเจ้าใช้มุมมองที่แตกต่างจากเรามนุษย์นะครับเรามนุษย์มักใช้มุมมองทางโลกของเราแต่พระเจ้ามองที่น้ำใจของเรามองที่เจตนาของเราในการทำสิ่งนั้นๆมากกว่าแม้นเป็นสิ่งเล็กน้อยแต่ทำด้วยเจตนาที่ยิ่งใหญ่ ผลที่เกิดขึ้นนะครับความรักที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ในสายพระเนตรของพระเจ้าอันตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่พ่ออยากทำความเข้าใจกับบรรดาสัตบุรุษบรรดาพี่น้องไม่ว่าเรื่องของการขอมิสซาไม่ว่าเรื่องของการทำบุญนะครับซึ่งจริงแล้วการขอมิสซาก็คือการทำบุญเหมือนกันแต่ว่าเป็นการทำบุญอีกแบบหนึ่งซึ่งตรงนี้ก็คือไม่อยากให้ไปดูที่มูลค่าแต่ให้ดูที่น้ำใจดูที่เจตนาในการกระทำของเราตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะแบ่งปันแล้วก็ฝากเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องกับพี่น้องเอาไว้นะครับ